สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ เห็ดไคที่หดน้ำนะครับ แน่ เห็นบ่ครับ เกิดงาม นี่ดอกหนึ่งน้อยๆ กำลังเกิดนี่ครับ กำลังเกิดนะครับ นะครับ นะ บ่ ครับ พี่น้อง หดเด้อครับเด้อ นี่คือเห็ดที่เอาเชื้อมันมาไว้เนาะครับเนาะ เชื้อมันมาไว้ เอามาฝังไว้ คันหม่องซี่อันนั้นแน่กะบ่เกิน 2 ปี บ่เกินปีหนึ่งออกนะครับ ประมาณนั้น แต่บ่เกิน 3 ปี ออกพี่น้อง ฝังไว้ก็อย่าไปเดือดร้อนนำมัน ฮอดยามเกิดมันจะเกิดเองมัน แต่คันมันได้เกิดแล้วครับ หดน้ำนี่ โอ้ เกิดพอได้กินเลยครับ นี่ก็อ๋อได้เด้เนาะ <laughs> เฮาก็เยือน ครับ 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 เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เก็บก่อน อึ๊บ อ้าว อย่าเอาขามันเด้อพี่น้อง ขามันนี่ฝังไว้ ฝังไว้ในดินคือเก่า นี่คือการเฮ็ด กำลังเกิดก็มีครับ โอ้ ดอกนี่เฒ่าแล้วเว้ย พี่น้อง คันขามันขึ้นเบิดนี่ เฮาก็เอาหักออกนะครับ ฝังไว้ เฉพาะสองดอกนี่จ่งไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ กำลังเกิด เห็นบ่นะ กำลังเป็นตอเป็นตอนี่พี่น้อง เห็นบ่ เอ้า นิ้วมือมาบัง นี่พี่น้อง นี่ นี่ ปกไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่ ก็มีอีกอยู่สองดอกอยู่โพนหนึ่งนะครับ อยู่โพนข้างเคียงนะครับ นี่บริเวณโพนนะครับ ครับ มันมีกกจิกกกสาดกกกุงนะครับ นี่คือหดน้ำไปกิน นั่นอยู่ช่วงนั้นก็เกิดได้ครับนะ ช่วงนั้น เกิดครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ